ยางบูลงไปเลยแม่ยางบูลงไปเลยรถ <laughs> สีรถไปลลางนารถถึงฟัวเลยคนนามขี้ตุ่มฟงสิเต็มหนาคนมามามาเมื่มอกี้บม่อกี้ไปก็ได้นไงเรินะ่มเ,เปิดหนาม,มาันเลยดิเ <laughs> ม้นเราเห็นหูนี่หรอพี่แล้วว่าเต็มหนาเดิขีตุม่ม Chúng rồi xửłość này đến студien. hay medidas, chúng ta quay sử label lại cho thương cần ไปเร em si ื่อยๆไปสุดหนาหรือกลับขึ้นไปผุ่นสร้างผุ่นแต่ว่าเข่าหดเพราะเข่าหดตายแต่ว่าหยาคือคือหยาคืองามบนน้ำโรงงานงามมาจากโรงงานเด็โรงงานบรรเทาล้วผู้ที่สสยตีนขคนแก่นขึ้นก็ไม่ต้องถามหาไม่ต้องเสือก tôi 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 การกันกล่องย่างดีเนาะมีการกองกององจากงาเสียงาเทื่อนี้จะเป็นการกล่องด้ยเรืกองนกล่องจากดีแล้วเราก็ไล่ลงป้าพื้นก็ไปกองหักพื้นก็หักพื้นกองก็ไม่ล่งสาก็ผันกรติกกลองนกแดงซีดเลยพก็สูบกระพิสูขโรงงานนะพี่กาไปกองขีดหินอีกทนึงไปจำนายแบบนี้เวลามาแสบเซย เ,นะเป็นกล่อ,องเขามันกี่หอนะ่อเนาะของดีเนาะของมาจากจีนพรดาวก็เลยใส่วะ่ะเฮ้มันก็บบอบัดไปน้ำนมหรือมีบอ่อบอมบัดเด้ยวแล้วก็บอบัดสามสี่บนะ่อผมเนาะคือ,ขอ,ขอเขาเรียกบอ่อบอมบัดเอาได้หรอพี่ เียตักคือเ็ีแนวไรยืนโดนได้เด็นยืนโดนไร้เด็นูกีเออยืนดนได้เดนเออดาเตียนหมี่พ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 ี่ไปเป็นพี่นี้ไหมนี้พี่นี้นี้นี่นี้นองแมนมันเป็นป้าปื้อได้ทั้งนีมานีมันแม่บ่ลูลูพี่ ใครอยู่ไหวตัวท่านเราได้กินกุดอกแลว้ววะไดกินกุดอกทัทบหนึ่งแล้ววะวยย่ก,ยก็ย่ยมื่อไหแงเว้ยอยุ่แหละ้ววะได้กินกุดอาแล้ววะอุนนี่บองป้าปือ้อ้อยน่อม่นลมแทะ่ะองเป็นป้าปื้อน่นี่เป็นบวกนี่ป้าปื้อนี่บ้านหนึ่งแม่นเป็นบอ,องป้าปื้ปใ,ใครคือบองได้ป้าปืออ้อน่ะบองมันลมมันขึ้นหาายาใบทีแกแ่เแียง เอฮ้ยเอาหนาไปตงรงไม่ได้เนาะพี่เต็มหนาบึกไปหนึ่งว่ะลูปมดุดเท่กันบัหนี้ไอ้ลกเห็ดไเบื้องต้นเจ้าแกะไปไปแถวแกะเหตุไปเบื้องแม่น่าเห็ดคือยังยุ่งกระจกหนาโรจน์จนไ่ต้องมาซองแนมหนูพี่เหยียบแม่มัน นี่นนะใช้กันบดนะนะหยบหาน่ใช้กันบดน,ยนนะดดนยองมุนทึงอ่นปุยแปหันหยับไว้ตัวพระท่านแต่ว่าป้าปืนนี่ขันแาขันเงินถึงจีกจกได้นวัยานได้ทุกยยปีนําเป็นสาที้นก่งพะได้ราคาถึงแต่ถตน้องปวดแห้งคักก็นีแล้วจก ไปพ่อหลูพี่ไป้วใช้ผอลูพีอ่อยู่น้องปวดเห้ยนิ่มป่ะไปพ่อหลูพี่ไปใช้ก่อนไปเล่นน้องปวดดิเราคือเราคือจกสายจะขึ้นไปพ่อกับเจา้าฮะก็ไปหาอย่างลูพี่ก็ไปหา คือยังเคือเป็นหาจกขีตมขีเต็มคือไปฟอ,อกันกับสาวโรงงานแนี้ชอมตุแกแกด้ถุกแกมันี่น,ไงไงนี่สิสอรรบวัดระยับมือเด้อไปฟอกับพีนึออุพีไวล้วพีแล้วบ่าหลายนแล้วบอกวรวงไหนยัยแล้วบาววงอือแล้วก็ิคุยบีแล้วก็ดิถ่วบม,มูบีกน,นะ ไห้แน่เดี๋ยวไปนเนี่ยผมจะเอาหนาไปห้องตีนแบบนี้จะเชื่อไปหนาขึา้นไปห้องเลยเพราะทั้งบวกกับลบเมื่อกี้แล้วมองก็เสียบปุ่งกี้นี่เครื่องบุ่งกี้มึงเริ่ม,เร,มเริ่มห้อนเริ่ม,มร่วงเลยทุกพี่เดี๋ยวตัวไหนล่ะ แค่นี่ยแค่นี่ยเขาถือเกลิกเรลิก,รกว่าเลก20าว่าหาแปดซื้อหาเจี๊ยดฟ้าออกเจียดได้ซื้อขึ้นไว้เต็มนึงเป็นแล้วรอบ<ป>มุกเสแล้วทั้งขาดจากกคืกขึ้อันเืออกอีีหาแปดได้ได้ขาเลขได้่าดนั่นขึ้นแล้วดยีฟ่ <laughs> ูยีที่บาดกับฟอดมีว,ว่าเราปวะอะไรว ใครก็บ่ถือแก้เพาะไขาย่ไหนัวเาคาซื้อแล้วหอด้่เหลือหอดคาเรียกที่ว่าวัตถุพัดทุ่นดิออกไปสามตัวนี่คือราคาเปียกรถไทยรถไทยยังกอยันมาเจ็ดาแต่ว่าไปซื้อแล้วไปไฟมามันออกอีลิตอร์หนึเลยซื้อขึ้นเต็มหนึ่ง ไปจอดตัวเรืพียมันจมล่ไงข้างหลังอันัมันขันอกี่มันจมลงมันจมลงต้องมาสื่อกันเนาะจมเมื่อดีเลยบนบ่อหินเลยนะรอหลังรองหลังไปไปลูกพี่ไปไปไปนี่นี่ลูกพี่นี่นีนีร่องคางเนี่ยเคางคางควาร่องแล้วนี่ลูกพี่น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 ี สบาทกนอืมถึงยี่สิบาทกับฝอนแล้อเ็ดีคามสูงคนเรียกเรียกซ้ำนี่ก็ดีใจไปไปน้ำหลูกพี่ไปไปเลยจ้าไปเลยดีใจเขาได้ถือเรียกโดยพี่เออสร้างก็อดเจ็ดหาคอยน้ะเจ็ดหาแค่ถือสร้าบาทขึ้นเก้าแล้วตามหลพี่ไปเรามาหลอดหลุดรถสิรถสิลงบหวกได้เพิ่มไปนั่งทั้งกล่องขี้ดินก็ได้คื ต้องขี ja ่ต้องควยสาเก่าควายสาเนี um ja. mm <s <s um ่ยถ evet ้าเราลูกพี่ต้องเอาดินดอกได้สุ่มหมดเนี่เพราะดินนี่นี่ห่วยหลายรถเติบเยอะเออพราะดินแก่นี่ลูกพี่มันาะดิมีร่มมีหม่องนึงนั่นก็ยื่นี่เป็นบวกเป็นบวกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อันตรายได้อันตรายได้แต่ว่าต้องไว้ตัวท่านได้ไว้ตัวเพราะท่าน เกมได้ง่ายดิอันน่ะเขีดหอดใ่ตีหอดอยู่ในหอดมันมีมันมีคันเทอยู่ดิเดี๋ยวสิพาเบิง้ง บางที่ก็มันไหลก็กลัวเนี่ยตีนปลาเบิร์ชุดชุดหลักเขียนมันเป็นขั้นแท้อยู่เนี่ยชุดมองตีนปลาปบิร์ดนี่นี่ชุดนี่เงี้ยวอ่ะอู้มาทางนี้ไม่ไหวพี่มาทางนี้มาทางนี้ไม่ไหวลมมันมาทางนี้ไม่อยู่ไม่ได้มันเหม็นมันต้องไปอยู่เนื้อเนื้อลมมันต้องอยู่เนื้อลม ไปไกลถูกพี่ม่ได้หรอกดินแบบนี้ไม่เข้าใกล้หรอก ดูสลูกพี่แล้วพอออกเลยรอฝังให้เยอะ90เอ้ยออกต้าทะเบียนรถ่คยแท้ทะเบียนรถเขา90เองเนียกังไม่หนีไกลค่อย,อยว่าเรียกไปแท้ลกูกพี่มันไม่ใช่ไม่ใช่หอมหอมด้ไม่เหม็นเด้เหมือนน้ำนะ ลราเอาถ้ามีก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมีช็อตเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ลูกพี่แล้วสิบอหลกพี่แล้วเห็ดจมหาเบื่องอยู่มาเเบวได้ลาวเด้เห็นปะรถเบคโคจมไม่ใช่เรื่องสนุกเด้เจ้าก็เริ่มเริ่มเริ่มร่วงเลยนี่เห็นปะนี่ปะโอ้ลูกพี่ถอยถอยลูกพี่ลูกพี่ถอยถอยถอยลูกพี่ถอยนี่แม่นี่แม่นี่แม่เนี้ยนี่แม่นี่แม่เออเออ เอาเขียวม่เหม่แมาเหม,ม,ม่โอ้ลงทั้งสองหลอเลยโอ้โอ้โอ้ขึ้นไปแน่นหนวะาอาดินตัวนี้ไปยัดปุ๋งพี่เฮ้ยจิ้นกุดอกแล้วว่าโอ้เกือบไปเกือบอยู่ไปสองล้มเลยทีนี้ปะ่ะลกพี่เออลุ่มหนะ่อยเห็นปะเกือบโดนเดะเบิ้งก่อนและว่ามันลงแล้วโลงอีกข้างๆนั่นนะ่ะ ดีนะที่มีดินกองนี้จำลองดินสุดนี้อาดเข้าไปในีนนตึ๊บนี่นยนดินเข้าไปทุกที่้ก็ต้องไวให้ทุกที่เราขีด้ดินกันหาไว้คลิปหน้าชมกันใหม่ด้วพท่านด้วยทุกที่จะค่อยออกจากลุกก็ตังจตเกียกตะกายห้าท่านไปอยู่แต่ยังไม่หนักเท่าไหร่หรอก ให้ลูกี่ขึ้นมาเอาลูกี่ขึ้นมาโอ้เอาลูกี่มาเอาลูกี่มาเอาลูกี่มาโอ้ดากขึ้นมันสูงพอเลยลูกพี่โอ้โอ้โอ้ขี้ายดีเลยลูกพี่โอ้ โอ้ยโอ้ยฮ็ดเล่นได้ลูกอพี่บ่เคยปูหรือพี่เอาดินไปปูไปเลยเอดี๋ยวมาชมคลิปหน้าเพื่อนเ้ยไปไม่ได้จริงยาวเลยคลิปนี้นะ10นาทีแล้ว